สวัสดีด้วยฮะ ก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto Channel เช่นเคย และวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Heart of Iron 4 ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นหนึ่งในประเทศที่เพิ่งได้รับการอัปเดตในช่วง DLC ของ No Step Back นั่นก็คือเอสโตเนีย ซึ่งเอสโตเนียเป็นประเทศเล็กๆ ประเทศหนึ่งทางแถบบอลติก โดยเป็นประเทศที่ได้รับอิสรภาพมาจาก จักรวรรดิรัสเซีย ก่อนที่จะโดนยึดเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะกลับมาได้รับอิสรภาพอีกทีในช่วงประมาณ 1991 หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ซึ่งภายในวิดีโอคลิปนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเป็นเอสโตเนียของสหภาพโซเวียต แต่เราจะมาเล่นเป็น เอสโตเนีย ที่เป็นฟาสซิสต์ รู้สึกว่าเอสโตเนียฟาสซิสต์จะได้ กำเนิดขึ้นมาช่วง สมัย สงครามประกาศอิสรภาพจากรัสเซีย ซึ่งในเกมเนี้ยสามารถสร้างจักรวรรดิ Nordic Empire ได้ด้วย นั่นคือเป้าหมายของคลิปนี้ หวังว่านะ ถ้าไม่ได้ก็ขออะไรให้มันใกล้เคียงกับ Nordic Empire ละกัน เอาเถอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละ เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเค เข้ามาในเกมแล้วเรามีทหาร 9 unit แย่ ถือว่าแย่นะ ค่อนข้างน้อยเลย นายพล แม่งเป็นโอกาสคู่เลย อันนี้ค่อนข้างเลว อย่าง anti-Bolshevik งั้นเหรอ มันก็ยังดีอะ หมวดหมู่วิจัยมี 3 ช่อง ไม่ได้แย่ ถือว่าสำหรับประเทศอย่างเงี้ย ถือว่าไม่ได้แย่เลย โรงงานเรามีน้อย manpower เราก็ไม่มีต่างหาก มีโรงงานอาวุธแค่โรงงาน 2 โรงงาน อันนี้ถือว่าเลว อันนี้ถือว่าแย่ เดี๋ยวเปิดดู focus tree ก่อน เรามีปัญหาเรื่องNational Spirit เราเสีย Stability อันนี้แย่ เกณฑ์ทหารก็แย่อีกต่างหาก อันนี้ถือว่าแย่มากเลย แล้วก็มี คู่แข่งประชาธิปไตย เพิ่มความเป็นประชาธิปไตย เสีย การสนับสนุนสงครามกับ Stability อันนี้แย่ แย่มากเลย เราต้องแก้ให้ได้ สาย Focus Tree มี ฟาสซิส นี่แหละที่เราต้องใช้ แล้วก็มี คอมมิวนิสต์ อันนี้ไว้ทีหลัง แล้วก็สายด้าน การวิจัยน่ะ แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นฟาสซิสต์กัน Really the Nation อันนี้นี่แหละที่เราต้องการล่ะ มา เดี๋ยวเร่งเวลาสักหน่อย เราไม่มีกองทัพเรือ มีกองทัพอากาศน้อยสุดๆ เครื่องบินแบบปีกสองชั้นอีกต่างหาก อันนี้เลว เอาเถอะ ไม่มีรถถังเยี่ยมไปเลย ไม่มีปืนใหญ่ก็ยังดีแล้ววะ ถ้าเป็นไปได้อ่ะ อยากยึด2ประเทศเนี้ย แล้วรวมเป็นประเทศเดียวอ่ะ เพราะว่า เราจะได้มี manpower เนาะ ดูเหมือนว่าเขากำลัง เป็นกลางทั้งคู่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราอะเนาะ เรียบร้อย Rally the Nation เยอรมันไม่เป็นฟาสซิสต์ช่างมันเถอะ เรื่องนั้นอย่าไปสนใจเลย เรามาปรับปรุง infrastructure สักหน่อย เราอันนี้สิเนาะที่เป็นฟาสซิสต์อ่ะ เราต้องการ 150 นะ เหมือน2ประเทศนี้น่าจะยังเป็นกลางอยู่ ถือว่าดี เราเรียกว่าไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราดูเทรสของทหารสักหน่อย คาสมาติก โอเค ที่เหลือยังไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรายังไม่มี manpower เหมือนเดิม เรา ขาดปืนแฮะ manpower เราก็ค่อนข้างน้อยซะอีก อ๋อ ตรงนี้นั่นเอง government crackdown ถ้ายังไม่เป็นฟาสซิสต์จะเกิดสงครามกลางเมือง เราต้องมีการเดินขบวน ต้องพวกนี้สิเนาะ โอเค เราจะฟาสซิสต์ซะก่อน เอาอันนี้นั่นแหละ เพราะว่ามันจะ buff ฟาสซิสต์ในประเทศได้อะนะ แล้วก็ เพิ่ม buff ให้หน่อยด้วย อย่างน้อยก็ หวังว่าจะเยอรมันจะยื้อได้จากวัดไรอะ น่าจะเกิน 40 อ๋อ นี่ไง โอกาสที่จะเกิดสงครามกลางเมือง 40% 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เราต้องเป็นฟาสซิสต์ให้หนักกว่านี้ งั้นแปลว่าต้องมีเดินขบวนเยอะกว่านี้อีก เพราะว่าส่วนของ non-ally เนี่ย มันมีปัญหา เยี่ยมไปเลย ปัญหาการเดินขบวน อ่ะ ช่างมันนะ อย่างน้อยเพิ่มฟาสซิสต์ได้ เราต้องเร่งเดินขบวนก่อน จะได้ลดโอกาสการเกิดสงครามกลางเมือง เรียบร้อย ได้ไหม เครื่องเรื่องเดินขบวนกลางเมืองหลวง เปลี่ยนรัฐบาล ยอดเยี่ยม เราเป็นเอสโตเนียฟาสซิสต์แล้ว ต่อไปก็ อันนี้เอาพวกอดีตทหาร เกณฑ์ อันนี้ True Enemy ศัตรูที่แท้จริง อันนี้คือ วอสปิดยอง ยุวชน แล้วก็เกณฑ์ทหาร อันนี้สนับสนุนฟินแลนด์ เอาอันนี้ก่อน จะ buff เพิ่มฟาสซิสต์ฟินแลนด์ให้ เพราะว่าฟินแลนด์เคยช่วยเราในสงครามอิสรภาพ น่าจะหมายถึงตอน 1917 แล้วมั้ง สงครามอิสรภาพอ่ะ คิดว่านะ แล้วเราก็ต้องช่วยเขากลับบ้าง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า แต่ก็โอเค อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาเรื่อง อะไรต่อดี อันนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวในฟินแลนด์เราต้องมีเดินขบวนด้วยแฮะ ไม่มีอันที่เพิ่ม political 15 เลย เอา war economy ไปก่อนละกัน ลดโรงงาน เดี๋ยวเราต้องเดินขบวนให้กับฟินแลนด์ จะได้เพิ่มความเป็นฟาสซิสต์ให้กับเขาอะนะ แล้วก็ต่อตรงนี้งั้นเหรอ โอเค ฟินแลนด์ โอเค เดี๋ยวจะช่วย อันนี้ส่ง volunteer อันนี้ร่วมด้วย เดี๋ยวร่วมรบได้เลยดีกว่า จะได้มั่นใจว่าชนะแน่นอน เดี๋ยวส่งทหารไป Ask for Military Access ทหารไปวางไว้ใกล้เมืองหลวง เพราะว่าเมืองหลวงอยู่ตรงนั้นเป็น key point สำคัญ เรียกเครื่องบินด้วยอะ ไป
Valmis, härra!
ดีแฮะที่เรายังมี convoy อยู่ ดูเหมือนเพื่อนเราจะบุกเร็วจังเลยแฮะ เพื่อนเราไม่บุกว่ะ เพื่อนเราไม่บุกหนักสุดเลย แก้ใหม่อะ เปลี่ยนแนวรบ เพื่อนเราเปลี่ยนแนวรบบ่อยมากเลย เราตามไม่ทันแฮะ เพราะว่าเพื่อนบุกเร็วเกินอะ ไปตรงนี้ และเดี๋ยวเตรียมจัดการในวงนั้น จัดการตรงนี้ต่อ แล้วก็ช่องตรงนี้ อ่ะ เดินเข้าไปเร็ว โอเค ชนะค่อนข้างไวหน่อยแฮะ ก็เรียกทหารเรากลับมาเลยละกัน ถ้าไปตรงเนี้ย เราจะไป จัดการ พวกด้านเหนือนั่น แล้วก็รวมเป็น ถ้าไปทางซ้ายเนี่ย จะเป็น Nordic Empire ได้ แต่ถ้าไปทางขวา มันไม่ใช่ Nordic Empire อ่ะ หมายถึงมันก็ใกล้เคียงอ่ะ แต่ เราได้ State Core พวกนี้มา แต่เราจะไม่ใช่ Nordic แต่ฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะได้ Nordic Empire ขึ้นมาแทน แต่ เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวจริงๆอยากได้ Nordic อ่ะ เดี๋ยวจะไปฝั่งซ้ายเอาละกัน ใช้สายวิจัยด้านซ้ายเอา มา ถึงเวลาละ State Brotherhood เดี๋ยวพอเสร็จสายวิจัยเนี่ย เราจะได้รัฐ2ด้านล่างเนี่ย ได้เป็น War Goal เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารวมชาติเอา มี รัสเวียกับลูเทเนีย ส่วนตัวค่อนข้างกังวลเพราะว่า เดี๋ยวอังกฤษอ่ะ มันจะต้องการันตีแน่นอน ส่วนตัวค่อนข้างกังวล แต่อังกฤษเป็นเหมือนจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่น่าจะกล้าการันตีนะ คิดว่าไหว คิดว่าไหว เรียบร้อย ถึงเวลาละ เดี๋ยว เน้นไปที่ โรงงานก่อนดีกว่า มา เดี๋ยวต่อจากนี้ก็ ประกาศสงคราม แต่เดี๋ยวคิดว่าจะจัดการเอง เพราะว่าไม่งั้นมันไม่เสร็จแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวก็รอให้เลยละกันนะ
Kord võitles Lõuna-Venemaal kaugel Doni steppides üks Eesti SS pataljon lauldes laulu kuratist. Meid paisati itta kord läände, kõik ja seisime kaljutena. Ja ka me veli sood ja Tšerkassi, ei me iial ei unusta sa. Rünnak relvade terases tuules, kostab leekides kuradi naer. Sirgub vabadus idu, ei murta need ridu, kes Eesti eest andnud on kõik. Aeg sangarid kord unustab ja ka tandrid
เรียบร้อยยังเรียบร้อย เสร็จไปแล้วหนึ่งประเทศ Take all state ต่อไปก็รัฐที่2 รู้สึกว่า เอาตรงๆนะ นี่เป็นการลุกแบบ เขาเรียกว่าไง blitzkrieg สุดๆเลยอะจังหวะนี้ blitzkrieg อะ ทุกอย่างพร้อม โอเค เตรียม unit มา แล้วเข้า รู้สึกว่าแนวหน้าเขาก็ยังไม่ค่อยครบนะ ไป เริ่มกอกันอีกแล้วเรา
Tasandab ja surnu pealu sõdureist vaid tuul meil jutustab. Teed tagasi meie jaoks pole, ehkki häving on silmade ees.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งประเทศ Take all state Take all เสร็จแล้วก็ Unification เรียบร้อย Baltic Unity State ได้โรงงานมาอีกเยอะเลย แบบนี้นี่ พร้อมทำสงครามทุกประเทศอ่ะ พูดไปงั้นแหละ มา เดี๋ยว เป้าหมายต่อไปคือสวีเดน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เราประเทศเนี้ย แต่มันมีปัญหาเรื่อง supply อ่ะ แดงเถือกเลยอ่ะ แต่เขาอยู่ใกล้ supply กว่า สวีเดน unit เขาค่อนข้างเยอะด้วย เดี๋ยวค่อยหาทางจัดการอีกทีนึงแล้วกัน เชิญใครได้นี่ แมนจูเลีย โอ้โห โอ้โห ล้อเล่นแน่นอน <laughs> ล้อเล่นแน่นอน ไม่ค่อยคุ้มแฮะ เท่าที่ดูอ่ะ ดูไม่ค่อยคุ้มแฮะ ปล่อยไว้ก่อน <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมั้ง มา Ask to join faction อีก เขามีอเมริกาหนุนนะ มา ใช่ไหมนะ เป็นตายร้ายดียังไงก็เอาเลยละกัน เดี๋ยวก็กรออีกเช่นเคยอะนะ จอยวอลแล้วเดี๋ยวเรามากรอกันละกัน เพราะว่า ไม่งั้นวิดีโอนี้เป็นชั่วโมงแน่นอนอะนะ
Vaba Eesti eest palju ei ole, kui ka langeks meist viimnegi mees. Rünnak relvade terases tuules, kostab leekides kuradi naer. Sirgub Vabadus idu, ei murta need ridu, kes Eesti eest andnud on kõik. Teed tagasi meie jaoks pole, ehkki häving on silmade ees. Vaba Eesti eest palju ei ole, kui ka langeks meist viimnegi mees. Rünnak relvade terases tuules, kostab leekides kuradi naer. Sirgub vabadus idu, ei murta need ridu, kes Eesti eest andnud on kõik. Rünnak relvade terases tuules, kostab leekides kuradi naer. Sirgub vabadus idu, ei murta need ridu, kes Eesti eest andnud on kõik.
Seal metsa serval väikses majas, kus elasid mu vanemad. Seal metsa serval väikses majas on pesa teinud punased. Me metsavennad oleme. Me metsavennad eestlased. Ning meil ei ole senti raha, me peame metsas elama ja me ei saa, ei või, ei taha, ei taha tiblat teenida. Me metsavennad oleme. Me metsavennad eestlased. Ja sinu sõstra mustad silmad ei iial, iial unune, sest sinu sõstra mustad silmad on võitnud minu südame. Me metsavennad oleme. Me metsavennad eestlased. Ja oma lippu sinimusta valget me ikka au sees hoiame ja koidikul siis selgitame, kes meist on õige eestlane. Me metsavennad oleme. Me metsavennad
Meie maast ida pool asub punane joon, üle minna sealt keegi ei taha. Seal on juutide võim, poolitrukkide roim, õige eestlane lüüaks seal maha. Seal on põrgu, kus piinu on palju, igal sammul seal luuramas surm. Vereojad seal voolavad päeval kui ööl, seal on jultunud roimarid tööl. Kremli müüride sees musta vuntsiga mees, seal on rahvaste timukas Stalin. Inimverd tema jõi, Balti riike ta sõi, paksu mao endal ette ta kaanis. Ära küüditas paremad pojad, ida poole kus Uurali mäed. Ära tapmis ta need, kel ei meeldinud ta tööd, ikka verised olid ta käed. Aga äkitselt siis kommunistidel kriis sisse tungis.
อีกนิดเดียว แหลกอย่างนี้แปลว่า โอ้โห อู้ฮะ อู้ ฮ่า โคตรเหนื่อย ทั้งหมดมันเป็นของฉัน แต่เพียงผู้เดียว ทั้งหมดมันเป็นของเรา ว้าว ดูนี่สิ Baltic Unity State มอสโก สตาลินกราด เคียฟ ทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย แต่มีปัญหาเรื่อง Rebellion นิดหน่อย ประท้วงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ดูเหมือนคนอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็มองโกเลียกับนั้นก็รอดไป แต่เราได้บัลแกเรียมา ว้าว อะไรอ่ะ โซเวียตยังรอดอยู่เหรอ โซเวียต อะจริงดิ อะจริง แต่ช่างมันเถอะ แต่ตรงเนี้ยสุดยอด แผนที่สวยงามมาก ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมทองคำเลย สามเหลี่ยมทองคำ เป็นการระหว่าง แมนจูเรีย ฟินแลนด์กับเรา โอ้ โคตร โคตรรู้สึกเหนื่อย แต่โคตรภูมิใจอ่ะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะ ชนะได้อ่ะ เยสสหภาพโซเวียตเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่นี้เนี่ยแหละ เราอยู่แค่นี้เนี่ยแหละ มีปัญหาเรื่องอันนี้นิดหน่อย แต่ช่างมันเถอะ ใครสนน่ะ พอละ วิดีโอนี้ ก็หวังว่าจะชอบกับวิดีโอนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวมาพอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวไว้ก็รอต่อคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะฮะ
Eesti mehed seda maha ei maga, juba kõlab metsavendade laul.